ยินดีต้อนรับสู่โรงเรียนบ้านปลายทอน ตำบลทุ่งปรัง อำเภอสิชล จังหวัดนครศรีธรรมราช โรงเรียนบ้านปลายทอน ก่อตั้งเมื่อวันศุกร์ที่ 1 กันยายน พุทธศักราช 2482 บนเนื้อที่ 1 ไร่ 1 งาน 92 ตารางวา ตั้งอยู่ในเขตพื้นที่บริการหมู่ที่ 7 บ้านปลายทอน ตำบลทุ่งปรัง อำเภอสิชล จังหวัดนครศรีธรรมราช เป็นโรงเรียนขนาดกลาง สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครศรีธรรมราช เขต 4 เปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับอนุบาลปีที่ 3 ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 มีครูทัศน์แห่งการพัฒนา มุ่งพัฒนาผู้เรียนตามมาตรฐานการศึกษา ส่งเสริมคนดีมีคุณธรรม น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง อัตลักษณ์ของสถานศึกษา รู้หน้าที่ มารยาทดี มีจิตอาสา สีประจำโรงเรียน สีเขียว สีแสด สีเขียวหมายถึง การเรียนรู้เพื่อความเจริญงอกงามการพัฒนา สีแสดหมายถึง ความร่าเริง ความกระตือรือร้น ใฝ่รู้ใฝ่เรียน โรงเรียนบ้านปลายทอน พัฒนาคุณภาพการศึกษาโดยใช้โรงเรียนเป็นฐาน ภายใต้การมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้อง ร่วมคิด ร่วมทำ ร่วมแก้ไขปัญหา และพัฒนาโดยใช้หลักทรงงานตามหลักศาสตร์พระราชา รู้รักสามัคคี โดยดำเนินตามหลักของ PTT โมเดล และหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ตามวงจรพัฒนาคุณภาพ PDCA และมีการนิเทศ ติดตาม ปรับปรุง กิจกรรม DDD ที่นี่โรงเรียนบ้านปลายทอน ประกอบด้วย 4 ด้าน 1. ด้านความรู้ดี อาทิ โครงการพัฒนาหลักสูตรและยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน โครงการพัฒนาการอ่านออกเขียนได้และคิดเป็น โครงการส่งเสริมนิสัยรักการอ่านและพัฒนาห้องสมุดโรงเรียน โครงการบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย โครงการพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษา 2. ด้านคุณธรรมดี อาทิ โครงการโรงเรียนคุณธรรม โครงการโรงเรียนสีขาว โครงการลูกเสือเนตรนารี โครงการธนาคารขยะ กิจกรรมย่อยของแต่ละโครงการ เช่น การกล่าวคำปฏิญาณตน กิจกรรมละหมาด สวดมนต์ไหว้พระ น้องเคารพพี่ 3. ด้านสุขภาพดี อาทิ โครงการโรงเรียนส่งเสริมสุขภาพ โครงการอาหารกลางวัน กิจกรรมย่อยในโครงการ เช่น กิจกรรมกีฬาเพื่อสุขภาพ ออกกำลังกายยามเช้า เด็กไทยดื่มนม เด็กไทยฟันดี 4. ด้านทักษะดีเพื่ออาชีพ อาทิ โครงการเศรษฐกิจพอเพียงในสถานศึกษา เช่น เพาะเห็ดนางฟ้า เลี้ยงปลาดุก ปลูกผักสวนครัว ทำปุ๋ยหมัก ขนมสร้างรายได้ โครงการพัฒนาระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน